ผมได้ยินเรื่องหมู่บ้านนารีมานาน เรื่องคำสาปเลือดสตรีที่ไม่มีใครรอด เคยมีนักสำรวจกลุ่มหนึ่งเข้าไป พวกเขาหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย ผมไม่เชื่อหรอก จนกระทั่ง เมื่อเดือนที่แล้ว ผมตัดสินใจเดินทางไปที่นั่นกับเพื่อนอีกสองคน บรรยากาศมันวังเวงตั้งแต่ก้าวแรก บ้านเรือนทรุดโทรม เต็มไปด้วยเถาวัลย์ขึ้นรกครึ้ม เหมือนไม่มีคนอยู่อาศัยมานานหลายปี คืนแรก พวกเราได้ยินเสียงร้องไห้แว่วมาตามลม เสียงนั้นมันโหยหวนทรมาน เหมือนคนกำลังเจ็บปวดสาหัส เพื่อนผมคนหนึ่งเริ่มไม่สบายใจ เรากลับกันเถอะวะ ผมว่าที่นี่มันไม่ดีแล้ว แต่ผมยังดื้อดึงที่จะพิสูจน์ว่าเรื่องเล่ามันเป็นแค่เรื่องโกหก คืนที่สอง เสียงร้องไห้ดังขึ้นใกล้กว่าเดิม คราวนี้มันชัดเจนจนขนลุกเกรียว เราเห็นเงาตะคุ่มๆ เคลื่อนไหวอยู่รอบบ้าน เช้าวันต่อมา เพื่อนอีกคนของผมหายไป เราออกตามหาจนทั่ว แต่ไม่พบแม้แต่ร่องรอย ผมเริ่มกลัว ผมรู้แล้วว่าเรื่องเล่ามันคือความจริง ผมหนีออกมาจากหมู่บ้านนารีคนเดียว ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรกับเพื่อนของผม แต่ผมรู้ว่าคำสาปนั้นมันมีอยู่จริง และมันร้ายกาจกว่าที่ผมเคย